สวัสดีครับไรอันครับ
สวัสดีครับ
แล้วฝันของไรอันในรายการคืออะไรครับ
อยากจะ นำเงินไปปลดหนี้ให้ครอบครัวครับ
อ้าวโอเคเพลงที่ไรอันจะใช้ร้องคือเพลง
ของโง่อีกสักครั้งครับ
เชิญครับ
แล้วพี่ก็ถูกทิ้งแล้วความจริงก็ปรากฏ บอกอยู่บ้านพี่แล้วต้องทนอดเธอเหน็บประชดดูถูกเหยียดหยามมอไซค์แก่ ซ้อนท้ายมีแต่ตัวดำเบื่อพี่ที่มันต้อยต่ำเงินเก็บสักกำไม่มีทำทุน ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ เคยสัญญาเคยบอกจะไม่เปลี่ยนไป แต่สวรรค์ต้องมีเงินจ่ายพี่ตกมาตายเพราะไม่มีตังค์ ใจร้ายยังไม่พอคว้าสร้อยคอที่พี่ใส่ สมบัติสุดท้ายที่แม่มอบให้เธออยากเอาไปพี่ไม่ขัดขวาง มันคือข้าโง่ พี่ของโง่อีกสักครั้งให้ถือว่าควายมันจ้างถูกทิ้งกลางทางไม่ต้องกลับมา ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ เคยสัญญาเคยบอกจะไม่เปลี่ยนไป แต่สวรรค์ต้องมีเงินจ่ายพี่ตกมาตายเพราะไม่มีตังค์ ใจร้ายยังไม่พอคว้าสร้อยคอที่พี่ใส่ สมบัติสุดท้ายที่แม่มอบให้เธออยากเอาไปพี่ไม่ขัดขวาง มันคือข้าโง่ พี่ของโง่อีกสักครั้งให้ถือว่าควายมันจ้างถูกทิ้งกลางทาง ไม่ต้อง กลับมา
สำหรับผมนะ ออกใครก็ได้ไม่รู้เลยจริงๆผมจะขอ1คะแนนแรกจากพี่เอนะครับ เชิญครับ
ไรอันครับ
ไรอันครับ เชิญครับ
ไรอันค่ะ
ไรอันครับ2-0ไรอันได้เป็นแชมป์คนใหม่ในไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชคครับ อีก1คะแนนนะครับพี่สุครับให้ใครครับ
ให้ไรอันจ้ะ
ไรอันเช่นกันครับ3 ต่อ